สำหรับคำใบงานคำที่ประวิสัญชนีแล้วก็คำที่ไม่ประวิสัญชนีนะคะ ก็นักเรียนเนี่ยสามารถตัดตาม เส้นได้เลยนะคะ ตัดปุ๊บ แล้วก็ให้นักเรียนทากาวตรงนี้ แล้วก็สามารถเอามาติดใต้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นใบงาน รูปสัตว์นะคะ ให้นักเรียนเนี่ย เติมคำลงไปเป็นคำภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษ อย่างเช่น หมูก็ให้เติม pig P I G แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอระบายสีให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ค่อยตัด ตามขอบเนาะตัดตามขอบปุ๊บตัดเสร็จปุ๊บส่วนที่ทากาวคือส่วนตรงนี้ค่ะ ทากาวนะคะทากาว ให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาต่อกันดังนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็จะได้รูปลักษณ์ออกมาเป็นแบบนี้เนาะแล้วทีนี้เราก็มาทากาวนะคะ ตามขอบนะคะทากาว เมื่อทากาวเสร็จปุ๊บนักเรียนก็สามารถเอามาประกอบกันเป็นกล่องได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะประกอบเนี่ยนักเรียนต้องพับก่อนนะคะครูลืมบอกให้พับตามรอยเส้นทุกเส้นก่อนนะคะ ถึงจะสามารถประกอบเป็นกล่องได้ง่ายนะคะ อันนี้ครูพับแล้วเนาะมาประกอบกัน มันไม่พอดีนะนักเรียนก็พยายาม <laughs> ทำให้มันเป็นกล่องนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะนักเรียนเนี่ยตรงนี้จะเหลือนะคะ ไม่สามารถประกอบได้ก็จะได้เป็นกล่อง
แบบนี้นะคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นใบงานรูปหนูให้นักเรียนเนี่ยเติมคำตอบแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยก่อน ส่วนที่ทากาวนักเรียนไม่ต้องระบายสีนะคะ ทีนี้ให้เรียนตัด ตามขอบให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตัดตามขอบให้เรียบร้อยเนาะตัด เมื่อเรียนตัดเสร็จแล้วก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเรียนตัดเสร็จแล้วก็จะได้รูปออกมาแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ให้นักเรียนเนี่ยตัดตรงนี้ค่ะ ตัดตรงนี้เนาะ ตัดชึบ แล้วก็ ให้ทากาวตรงนี้ แล้วก็เอาตรงที่ส่วนตัดเนี่ยมาทับตรงส่วนที่ทากาวให้เรียบร้อย มันก็จะกลายเป็นหนูแบบนี้เนาะ นี่จะกลายเป็นหนูแบบนี้นะคะ หูนี้ก็พับได้เลยนะคะ ตรงเส้นประพับได้เป็นหูหนูนะคะ ทีนี้ก็เอาส่วนตรงนี้มาทากาวแล้วก็ติดใต้ปากหนูได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วใบงานหนูนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นใบงานสมุดเล่มเล็กนะคะ ให้นักเรียน เติม คำตามเส้นประให้เรียบร้อยแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้เรียนตัดตามขอบแบบนี้นะคะ พอตัดเสร็จเดี๋ยวคุณครูจะสอนพับนะคะ ค่ะ เมื่อเรียนตัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยพับครึ่งแนวนี้ก่อนนะคะ พับครึ่งแนวนี้ พับครึ่ง นักเรียนก็พับขีดให้เรียบร้อย แล้วก็คลี่ออกมาคืน แล้วก็พับครึ่งแนวนี้นะคะ ครึ่ง แล้วให้นักเรียนเนี่ยตัดตรงมะพร้าว กับแตงโมนะคะ ให้ตัดอย่างนี้ ตัดไปถึงแค่ตรงนี้นะคะ แค่ตรงนี้นะ พอตัดเสร็จปุ๊บนักเรียนพับต่อค่ะ พับต่อปุ๊บอย่างนี้นะพับเป็นทบตามเส้น แล้วก็คลี่ออกมา มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เรียนพับ ให้เรียนทำแบบนี้ เนี่ยทำแบบนี้แล้วก็จึ๊บเข้าไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆกรีดพับลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นสมุดเล่มเล็กเรียบร้อยแล้วนะคะนี่สมุดเล่มเล็กแบบนี้นั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะใบงาน ที่คุณครูให้ทั้ง 5 ใบนะคะ สวัสดีค่ะ